สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เรามาเช็คดวงกันนะคะว่า หลังจากคุณดูคลิปนี้ไม่เกิน 3 เดือนนะคะ มีเรื่องราวดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้คุณนะคะ หลังจากคุณดูคลิปนี้ไม่เกิน 3 เดือนนะคะ เป็นแรนดอมนะคะ จะเข้ามาฟังเมื่อไหร่ก็ได้ มีเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ พลังงานไพ่บอกว่ายังไงนะคะไพ่บอกว่าแข็งแกร่งค่ะ คุณจะมีความเข้มแข็งมีพลังในการต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ คุณไม่ย่อท้อค่ะ คุณจะเอาชนะปัญหาต่างๆได้ด้วยสติปัญญาด้วยพละกำลังของคุณด้วยความสามารถของคุณนะคะ ใบที่2ค่ะไพ่บอกว่าการเติบโตค่ะ คุณจะมีความ สำเร็จนะคะ ความเจริญเติบโตนะคะ อาจารย์ขอเลื่อน กล้องแป๊บหนึ่ง คุณจะมีความเจริญเติบโตความสำเร็จในชีวิตเหมือนต้นไม้นะคะ จากต้นเล็กๆตอนนี้ก็แผ่กิ่งก้านสาขา ก็เหมือนกับคุณนั่นแหละค่ะใบที่3ค่ะไพ่บอกว่า ระวังเรื่องของ การถูกขโมยข้อมูลเหมือนกันนะคะเวลาทำงานโดยเฉพาะเป็นเรื่องของทาง โลกโซเชียลอะค่ะ ไพ่ขึ้นเตือนนะคะไพ่บอกว่าจารกรรมนะอาจจะเป็นเรื่องของข้อมูลถูก แฮกถูกอะไรอันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะคะเรื่องราวนะคะถ้าเรารอบคอบระวัง เรื่องราวก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้นะคะไพ่เขาขึ้นเตือนก็ต้องระวังนะคะในเรื่องของการใช้ข้อมูลการใส่รหัสอะไรประมาณนี้เราต้อง ใส่รหัสแล้วเราก็ต้องปิดข้อมูลของเราอะนะคะ ไม่ใช่เปิดช่องโหว่ไว้นะคะอย่างพวกที่ทำเกี่ยวข้องกับพวก internet banking หรืออะไรพวกนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการถูกขโมยข้อมูลนะคะแล้วก็ใบที่4ขึ้นบอกว่าสดใสค่ะ ได้รับความสำเร็จ ได้รับโชคลาภก็ได้ได้รับเงินผลประโยชน์ค่ะ Apple นะคะเป็นเรื่องของความโชคดีนั่นเองนะคะ อีกใบค่ะ ไพ่บอกว่าคุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดทบทวนอะไรหลายๆรอบนะคะก่อนตัดสินใจนะขออีกสัก5ใบเลยนะคะคุณได้ไพ่อะไรคุณได้ไพ่ปรับจูนค่ะคุณสามารถที่จะ balance ปรับจูนชีวิตคุณให้เข้ากับคนอื่นให้เข้ากับสังคมค่ะแล้วก็ไพ่บอกว่า วันวานนะคะอาจจะบอกว่าวันวานยังหวานอยู่ก็ได้นะคะเป็นภาพเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเพราะฉะนั้นถ้าแปลก็เหมือนกับคุณมีโอกาสกลับไป return กับเพื่อนเก่าคนรักเก่าก็ได้นะคะมีเกณฑ์ไประลึกถึงช่วงที่เราเคยมีความสุขกับใครบางคนน่ะนะคะ แล้วก็ใบถัดไปนะคะไพ่บอกว่า หมุนเวียนนะคะหมุนเวียนก็เหมือนกับเรื่องราวนั่นแหละค่ะที่บอกอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตคุณหรือแม้กระทั่งคุณมีเกณฑ์ทำงานก็มีเกณฑ์กลับไปที่ทำงานเก่าหรือมีเกณฑ์นำสินค้าตัวเก่าอะไรที่ตอนนั้นเราไม่ได้เห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของมันเนี่ยเรามีเกณฑ์นำสิ่งนั้นกลับมาทำใหม่นะคะแล้วก็บอกว่าเตรียมพร้อมค่ะคุณพร้อมที่จะลงมือทำแล้วคุณเขียนข้อมูลคุณศึกษา รายละเอียดอะไรที่มันถ่องแท้แล้วในการที่จะลงมือทำอะไรนะคะใบสุดท้ายค่ะคุณได้ไพ่บอกว่า บูรณภาพหมายถึงความสมบูรณ์นะคะความสุขความสำเร็จนั่นแหละค่ะสุดท้ายแล้วนะคะสิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมดที่อ่านมานี้แหละมันแปลว่ามันเกิดความสำเร็จได้อย่างแน่นอนให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อในความสามารถ เชื่อในพลังเชื่อในสติปัญญาของคุณทุกอย่างจะเกิดความสำเร็จนั่นเองนะคะเรามาดูต่อด้วยไพ่ทาโร่นะคะ อันนี้เป็นออราเคิลนะคะ ไพ่ทาโร่บอกว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ทาโร่นะคะไพ่บอกว่า สองไม้เท้านะคะสองไม้เท้าเนี่ยเหมือนกับ บางท่านก็มั่นคงอยู่แล้วแหละไพ่แบบนี้เพราะมีรูปบ้านรูป อาคารพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนกับตัวตนของท่านเนี่ย ก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่งแหละแต่นั่นแหละค่ะถึงแม้จะมีความมั่นคงแต่ท่านก็ไม่เคยที่จะอยู่นิ่งอ่ะเป็นคนที่แสวงหาโอกาสการศึกษาหาความรู้การต่อยอดในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่คือพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปหรือบางท่านกำลังมีแผนจะเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะคะ ไพ่ราชินีถ้วยเป็นพลังงานธาตุน้ำไพ่แห่งความสุขความสมหวังนะคะคุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา The Emperor ค่ะคุณมีเกณฑ์ไปต่างประเทศหรือมีชาวต่างชาติเดินทางมาหาคุณก็ได้นะ คนรักนะคะที่ บอกตัดสัมพันธ์หรือจบกันไปกำลังที่จะกลับมาขอคืนดีค่ะไพ่เดทไพ่ราชาไม้นะคะเขาคนนั้นณตอนนั้นนะไพ่ The Fool เขาอาจจะคิดว่าการอยู่คนเดียวเป็นความสุขโน่นนี่นั่นแต่ณตอนนี้เขาเศร้ามากเลยเขาคิดถึงท่านมากเลย เขาจะคอนแทคติดต่อกลับมาเนี่ยนะคะเขาจะเดินทางมาหาท่านเร็วๆนี้นะคะจากน้ำไพ่ขึ้นบอกอย่างนั้นเลยไพ่ The World ท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติอยู่จริงๆนั่นแหละนะบางท่านเนาะ Wheel of Fortune แล้วก็9เหรียญค่ะการกลับมาครั้งนี้ของคนนี้นะกลับเข้ามาแบบมีความชัดเจนมากเลยนะคะจะไม่ หนึ่งจะไม่ปล่อยให้ตัวเองโดดเดี่ยว หรือจะไม่ให้ท่านโดดเดี่ยวนะคะจะเติมเต็มความรักนะคะความรักความสุขนะคะไพ่ The World มีความสุขร่วมกันสุขสมหวังนะคะในความรักและก็ยังเป็นไพ่ที่โดดเด่นในการเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้บางท่านเนี่ยที่ว่างงานได้งานทำหรือบางท่านมีงานอยู่แล้วก็ยังมีความคิดที่จะสร้างอะไรเพิ่มเติมแบบฉีกแนวเลยก็มีงานเดิมก็ยังทำนะอาจารย์เห็นนะแต่บางท่านก็มีงานใหม่เข้ามาแบบฉีกแนวอาจจะทำงาน 2-3 อย่างในมือก็ได้ในดวงที่อาจารย์เปิดขึ้นมานะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านนะบางท่านก็มีเกณฑ์ได้รับมรดกตกทอดได้รับธุรกิจต่อยอดจากคนในครอบครัวก็ได้นะคะเพราะไพ่ Death กับ The World แล้วก็9เหรียญ Wheel of Fortune มันแปลว่าท่านได้เงินประกันได้เงินมรดกเกิดขึ้นได้ภายใน3เดือนนี้นะคะไม่ว่าบางท่านอาจจะเป็นเรื่องของการฟ้องร้องคดีความอะไรก็ตามชนะแน่นอนค่ะและที่สำคัญที่สุดคือคุณจะร่ำรวยเพราะเป็นไพ่เศรษฐีนีขึ้นมา กงล้อนะคะขยายด้วยไพ่9เหรียญเองมั่งคั่งร่ำรวยเพราะเป็น Emperor นะคะภายใน3เดือนหลังจากคุณดูคลิปนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ชนิดแบบจากระดับนี้ขึ้นไปเลเวลที่สูงที่สุด ถึงขั้นสูงสุดของชีวิตคุณก็ได้เพราะเป็นไพ่ จักรพรรดิหรือเขาเรียกว่ามหาจักรพรรดิก็ได้คุณมีความสุขชิวๆมากเลยค่ะต่อไปนี้ นะคะนี่คือสิ่งดีๆก็กดรับกดไลค์กดแชร์ออกไปการเปิดดวงคุณด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ